สภาพอากาศมันปิดพี่ผมว่าป๊อปน่าจะมีผลวันเนี้ย
อย่าว่าอย่างนั้นสิ ผมไม่ได้เอาจอบเอาเสียมมาด้วยดิวันนี้
โหสะพานหน้าหักเหลือเกิน
เสียมเขาเดินแบบไม่กลัวอะไรเลยอะ
โหป๊อปดำน้ำ
แล้วผมมาทำไมตรงนี้
ขอจั่วไกลทีนะ
เอาเลยกอขู่ไว้ก่อน น่าเอาเรือมาลงหมดเลย เข้าไปข้างใน
น้ำอย่างนี้ถ้าเป็นที่ดำเนินนะกระเด้งแล้วเนี่ย
ลองนะกู
กูกดถ่ายคลิปอยู่ด้วย แงนเงิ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 น ตะเพียนหางแดงก็กัดนะฮะ
กัดไหม
กัด
ไม่เคยโดนเลย
แต่มันกัดแบบทรงมินนาวจิ๋วๆอะ
โอ้โห กัดเล็กขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
เมื่อกี้มีตัวไล่กัดหางแดงอยู่ ตรงนี้ความจริงผมมาไม่เคยพลาดเลย มีตัวตาม
พี่เห็นไหมพี่เห็นไหม
มีตัวโฉบอยู่ ยังไม่เคยพลาด
นั่นไง
ทำไรเฮ้ย เดี๋ยวแก้วเขาบาดไข่หรอก
ไม่กัดจริงๆตามนี้เฉย
กัดพี่
เดี๋ยวฟัง
กัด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  แต่มันกัดระดับน้ำลึกอะ นี่ไง
อะไรวะ
เปล่าไม่มีอะไร
อ๋อเห็นหัวแวบๆ
ได้ดิเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อน
เดี๋ยวผมเข้าไปช่วย
เสียเปรียบว่ะรู้สึกว่าตัวเองเสียเปรียบไงไม่รู้อะ
บอกคอนครูไป
โดนบับ บับนั่นไง ระยะทำการมันสั้นไปเนาะ
อันนี้สาหร่ายมันเข้ามาเยอะเลย ปกติสาหร่ายพวกนี้ไม่ได้เยอะขนาดนี้
หางกระรอกมันเกิดไวมากเลยนะ
ใช่ ปกติตัวนี้มันไม่ค่อยมีนะ
อันนี้เปลี่ยนเป็น มินิมินาวสีทองนะ ไม่ไหวระยะทำการสั้นเกิน
ใครมีปลั๊ก12
แหม
เซนบ้างนะมีปะ
โอ้
ปลั๊ก12 เซนน่ะ
ต้องกลับเอาที่ห้องเลยดิ
ไม่ไหวว่ะ
มันมีตัวอะไรต้องใช้12 เซนเลยเหรอ
มีแต่9อ่ะมีแต่10อ่ะเอาวะ
มีแคปติว่า
อยู่ด้วย เพราะว่าระบบมันเลียนแบบของอเดบารันเปียบเลย ขนาดหน่วงชุดหน่วงก็เหมือนของอเดบารันเลย ผม3 ตัวแล้วนะ
จ้ะ
3 ตัวแล้วนะ
อย่างน้อยผมไม่โดดน้ำแล้วอ่ะ
ผมสองคนไม่ต้องโดดน้ำแล้วนะ ก็ไปชิงที่โลกันสองคนนะ แต่ผมว่าน้าได้วะไอ้นุ่นน่าจะพลาด
เปลี่ยนเหยื่อแล้วเปลี่ยนเหยื่อแล้ว
อ๋อเปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ถ้ามันยังศรัทธาในเหยื่อยางอยู่ไม่น่าจะรอด
ดูเดี๋ยวทำให้ดู
เอาต่อให้คนไม่ได้ปลาเขาตกบ้างเอา
เนี่ยดูต้องทำอย่างนี้มันจะไม่ได้ปลา <laughs> อุ้ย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 
ทำอะไรวะ
ไม่มีอะไร เห็นน้ำป่วนๆไหมไม่มีอะไร
เฮ้ยน้าพอว่าแบงค์ผมดูใต้บ่อน้ำเหรอวะ
ไม่ทำไปทำมาหนาวเว้ย
น้ำที่หลังถ้าเจอผมได้ปลานะต้องมาขอถ่ายรูปนะแต่เดี๋ยวไปอย่างเดียว
ไม่ผมถือกล้องให้คุณกล้องก่อน
ไอ้ปัก skipping เหรอ
โอเคเอาไม่เห็นแล้ว
นี่ไงโอ้ยหลุด
อุ้ย เขาโดนกันหมดแล้วนะ
อุ้ย ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ พี่
ลูกตาหลุดมาเลย
ไหนบอกสิใส่ปลดลูกตาปลาก่อน
โหดมากขนาดโดนลูกตายังไม่อยู่เลย
อุ้ยหลอกตกน้ำด้วย อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
ลูกตาใหญ่น่าดูเลย
ลูกตาหลุดเลยอะ
นั่นขนาดเบรกออกนะ
โอ้ ขนาดเบรกอ่อนๆนั่นน่ะ มันเหมือนกับนี่ไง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 
หัดให้มันโดนก็
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
โอ้โห
โอ้โห
ตัวโคตรใหญ่เลย
เขารอดกันทุกคนแล้วนะ
หนึ่งแล้วนะฮะ
เขารอดทุกคนแล้วนะ
เล็กใหญ่น้ำหนึ่งอะพี่ตอนเนี้ย
นาทีนี้เล็กใหญ่น้ำหนึ่งไม่อยากเปียกน้ำเว้ย ปล่อยนะฮะ เสียงดังเพี้ย โหวัดทำไปทำมาปลามาอออยู่ข้างหน้าเราเยอะแล้วเนี่ย มันตามแต่ไม่กัด
ใครก็ได้เอาพวกผมไปติวทีเนาะ ผมไม่แปลกใจเลยทำไมยังไม่ได้ปลา เล่นนั่งอยู่พันเนี้ย ยืนอยู่บนหัวสะพานแล้วดกอยู่พันเนี้ย
<laughs>
ดูดิเนี่ยยังทำอยู่เลยนั่นนะ เอาเขาไปติวทีเนาะ
เอ็ม แพ้โดดน้ำด้วย
อยากได้ปลาอะไรยืน น้าทำอย่างนี้ น้ายกไปพ่นเลยปลาเนี่ยเขาตีไปใต้บ้านมันก็กัดตีเข้าไปใต้สะพานก็กัดตีไปตรงไหนก็กัด
มันไล่กัดผมแล้วผมยกเหยื่อขึ้น
มันก็ลงโดดน้ำไปตามกฎระเบียบของเขาเขามีกฎระเบียบ
เอาจริงว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวตกให้ดูแล้วเนี่ย
เอาจริง
เอาจริงหรือเปล่า
<laughs> เอาจริงดิ
มา
อยากจะไปตกมันก็กลัวทำร้ายจิตใจนะเอ็มเขา น้ำเติมเขาก็ใหญ่โตที ผมดูจากมุมสูงผมเห็นหมดเลยว่าปลามันกำลังจะกัดหรือไม่กัด เดี๋ยวผมเป็นนักพากย์ให้
อุ้ย
อุ้ยเขาโดนแล้วเขาโดนเยอะไหมนะเขาโดนเยอะเห็นไหมนะเห็นไหมนะ
ไม่รู้ในกล้องเห็นช็อตเมื่อกี้หรือเปล่า
เห็นไหมนะเขากัดกันเยอะนะ
จังหวะตกใจ
<laughs> คัน stream มางัดลอยอะ
จ้า
โอ้หัวใจจะวาย
ใส่ได้จังวะ
ไหนไหนโชว์เทคนิคไหนแชร์เทคนิคหน่อยว่าเมื่อกี้ทำไง
เมื่อกี้จะยกคันขึ้นอยู่แล้วครับกัดต่อหน้าต่อตา
แต่เกิดเมื่อกี้กล้องถ่ายเห็นนะ <laughs> ไอ้วัดงัดลอยเลยอะ
ขาด stream นะครับ โดยความว่าตกใจโอ้โห
โอเค <laughs> เดี๋ยวปลดแล้วปล่อยเนาะ จะได้มีตกกันนานๆ Catch and Release
เฮ้ย
ใต้สะพานนี้กัดดีเหมือนกันนะ
ก็บอกแล้วตรงเนี้ย ทำเบ็ดง้างไปหลายคนแล้วนะ มีแต่ตัวใหญ่ๆตรงเนี้ย
อะไรนะ ตกไป นี่ตก
กดไม่ออก
น้ำตื่นเต้นน้าขิง
เอาละ
น้าขิงตลอดแล้วผมว่า มันก็ไม่มีสิทธิ์
ยังถ่ายอยู่
ไปเลยครับ
มีเหยื่อจะตก
บายบ๊ายบายไปเจอกันใหม่นะครับ
กิ้วกิ้ว เมื่อเจ้าโตกว่านี้
อย่าเหยียบผมนะ
ฮึบ
ปลาพี่เอ็มมาวะ ฝั่งนู้นอ่ะ
เออเอ็มล่อไว้ป่าวะ
ใช่ปะ ฝั่งนู้นมีปลาไล่ใช่ปะ น่าจะตัวพี่อะผมออกมาจากท่านั้นอ่ะ
นี่
ผม
ยกจบอยู่เมื่อกี้เขายกเหยื่อขึ้นไม่เอา
ผมยกออกมาจากข้างในนั้นอ่ะ
นั่นแหละตรงนั้นแหละ ไล่อยู่ตรงนั้น ก็เลยไม่ตกไม่ตก
น่ารักไปชาวบ้านเขาอีกแล้วเรา
ง่ายเกินไป
มันง่ายเกินไป
ปลาตก
แหมเบื่อชิบหายพวกชอบโชว์เหนือเนี่ย
เอา แต่เสียอย่างเดียวคันเนี้ยมันหมุนง่ายอ่ะแต่มันไม่แน่นอ่ะ
ตอนนี้ผม1แต้มน้องวัด2แต้มหรือเปล่าวัด2คุณเอ็ม
สาม
คุณเอ็ม0คุณพี่ได้กี่แต้มแล้วนะฮะ
สามครับ
3นะฮะ
พอไม่ได้ปลาปุ๊บ เอาแล้วกัน
อะไรเอ่ยไม่ได้ปลา
พอได้ปลาปุ๊บ พอไม่ได้ปลาโอ้โห
ขิงบรรลัยเลยอะ <laughs> ขิงจนหัวร้อนอะ
เอาวะ
ลองอะไรเลย ลองหัว
ตรงไหนเนี่ย
ลงนี่
หมักไปเขาแล้วอ่ะ
ข้างหลังเรา ไปพร้อม
เดินไง เดินไปเนี่ยพี่มันมีทางเดิน
Street Fishing
เป็นน้ำอยู่ แล้วตรงระหว่างนี้ก็ถูกเยอะนะ ว่าแต่จะแก้วอยู่ตรงนู้นว่าอะไรแล้วไง
ตก
ผม
เดี๋ยวน้ำ
ตัวนี้ตกปลา
<laughs> มีตัวกัดด้วย
ทำไปไหนนี่ครับตีบนทาง
<laughs> มีตัวกัดด้วย
ทางเดินเลยเนี่ย
โอ้ปลาที่นี่แม่งโหดจัดอะ
ไงนะได้เราสตรีม เดินมีน้ำตี
ได้แล้ว
กลาง
ไม่ได้นะลงไปเล่นได้
ช่วงนี้มรสุมเข้านะฮะ น้ำก็เลยเยอะเป็นพิเศษ มาทำสกอร์ตรงนี้ก่อน ใครตีอัดราวสะพานรับไปเลย10คะแนน
ตีขึ้นตีใครตีขึ้นสายไฟดีกว่า เฟี้ยวฝ่า
แล้วทำไฟรั่วได้ใช่ไหม
โดนแล้วครับ นอนนอนนอนตัวน้อยๆ โอ้ยแต่สะพาน นะครับ เอาน้องขึ้นมาดีกว่า เงียบ นอนครับนอนตัวน้อยมากเลย นะครับเดี๋ยวปล่อยก่อน ครับไปแล้ว3 แต้มแล้วครับ นี่วะ
นี่กี่แต้มกันแล้วเนี่ย อัปเดต
33
3310
อย่าพูด
<laughs> เป็นโนเกียเลย3310
มีคนได้สูตรเลยเหรอ
จะมีใครล่ะ
มีคนยังไม่ได้ตายอีกเหรอ โอ้ตายแล้ว
<laughs> โอ้ตายแล้ว
เฮ้ยแต่ฝั่งนี้น้ำสวยอะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ฝั่งนี้น้ำค่อนข้างจะดูดี
ดูดีกว่า ข้างหน้าเยอะเลย
แสดงว่าเอ็มเจอปลาแน่เลยเนี่ย
ไม่ได้ต้องสู้อะ
เดี๋ยวให้พี่เขาเดินก่อน
ป๊อปป๊อปตูม ติ๊กเก็บให้หน่อย
น้ำเย็นๆงี้ไม่ค่อยอยากลงน้ำเท่าไหร่นะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะไหนก็เปลี่ยนมาครึ่งตัวแล้ว
โอ้เอาไปเลย10 คะแนนนี่ไง หลุด
สาหร่าย <laughs> นี่เดี๋ยวผมเอาเข้าไปให้ดู ไปไม่ถึงเว้ย
เฮ้ย
อย่าทำร้ายพวกผมมากดิ
ไอเอ็มเข้าไปตามหาปลาในสามแยกเมื่อกี้
ปลาชอบข้ามเหรอ ปลากลางคลองหายไปทั้งหมด
เออน้ำตรงนี้ค่อยดีหน่อย
ผมขาย ข้าว
เนี่ยทำไปทำมาชักหิวข้าวอีกแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ยังบนแน่นอยู่เลยนะ แป๊บเดียวเองนะ
ไม่ช่วงล่วงไงพี่ช่วงขาลงไง
โอ้โหช่วงขาลง ช่วงวูบ
ช่วงแบบเซลล์กูเม่กำลังทำงาน
ให้มันได้ที่น้ำมันถ้าเกิดอย่างนี้ทั้งวันก็สบายใจ เจอน้ำขุ่นๆมองอะไรก็ไม่เห็น หาเย็นเลยนะ